เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Circle ได้ออกมา confirm เงินสำรองของ USDC กว่า สามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ยังคงอยู่ดีใน Silicon Valley Bank เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยห้าสิบแปด สินทรัพย์ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกเทรดเพื่อกระจายความเสี่ยงนอกจากนี้กระดานเทรดยังรองรับการเทรดแบบ margin และ spot อีกด้วยและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ จากรายงานของ Venture Guru ทาง Circle ได้ออกมายืนยันว่าเงินสำรองของ USDC ในจำนวนทั้งหมดกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นั้นมีอยู่ สามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ที่ถูกฝากเอาไว้ในธนาคาร Silicon Valley Bank ซึ่งหากเราคิดเป็นสัดส่วนจะพบว่ามีอยู่ทั้งหมด แปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนสำรองใน Silicon Valley Bank หลังจากที่ตอนนี้ USDC ได้หลุด peg พร้อมกันทั่วโลกคริปโต จนทำให้เกิดความสับสนอลหม่านไม่น้อยในหมู่ของนักลงทุนทำให้เกิดความหวาดระแวงว่าตลาดจะไปในทิศทางไหนต่อ โดยล่าสุดเว็บเทรดเบอร์หนึ่งของทางฝั่งอเมริกาอย่าง Coinbase ได้ประกาศผ่าน Twitter อย่างเป็นทางการของพวกเขาด้วยการหยุดไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนเหรียญ USDC ไปเป็นเหรียญสกุลดอลลาร์เป็นการชั่วคราวและดูเหมือนว่าการหยุดไม่ให้เปลี่ยน USDC ไปเป็นเงินดอลลาร์จะเกิดขึ้นในตอนที่เกิดข่าวการมีเอี่ยวของเงินสำรองของ USDC ที่ถือไว้โดย Silicon Valley Bank ที่ถูกสั่งปิดตัวสิ่งนี้นำไปสู่ความกังวลต่อนักลงทุนไม่น้อยนอกจากนี้ทาง Coinbase ยังออกมาย้ำชัดว่าสินทรัพย์ของลูกค้ายังคงปลอดภัยดีอีกทั้งยังสามารถส่งผ่านเครือข่าย on-chain ได้ตามปกติไม่แน่ว่าจากนี้ทางเว็บเทรดหลายๆเจ้าอาจจะออกมาเคลื่อนไหวเพื่อตอบรับต่อกระแสและข่าวที่เกิดขึ้นกับทาง USDC ว่าเว็บเทรดเจ้านั้นๆมองปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเรื่องเล็กและยังคงอยู่ชั่วคราวหรือมองว่านี่เป็นปัญหาที่อาจจะกินระยะเวลายาวและอาจจะเกิดความเสียหายครั้งใหญ่ในโลก cryptocurrency โดยล่าสุดราคาของ USDC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้นได้ร่วงลงมาจาก สามสิบห้า บาทลงมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทในวันนี้และได้ทำการดีดตัว re-peg ขึ้นไปโดยล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามหก บาทและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้ความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือแม้แต่มุมมองทิศทางของตลาดคริปโตก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ